ลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ดสิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานเป็นอย่างดี เป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของความเอาจริง เอาจัง ความตั้งใจ ดาวพฤหัสที่นำหน้าลัคนานั้นไปอยู่ในเรือนการเงิน และดาวพฤหัสก็มาจากเรือนลาภะเขาเรียกเรือนลาภ เรือนลาภหรือเรือนลาภะที่ไปอยู่ในเรือนการเงินนั้น คุณจะมีเงินมีทองรายได้พิส่งพิเศษเข้ามาอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ชาวลัคนาราศีกุมก็จำเป็นที่จะต้องบริหารการเงินให้ดีเหมือนกัน เหมือนกับบางครั้งเราบริหารการเงินได้ไม่ค่อยดี คิดว่าเราบริหารถูกแต่จริงๆแล้วเราบริหารไม่ได้เรื่อง ทำให้มีความรู้สึกจุกจิกใจทุกข์ใจกับเรื่องการเงินอยู่ไม่น้อย แต่อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกุมดาวลาภนะครับไปอยู่ในเรือนการเงิน การเงินก็ยังทำให้คุณเองนั้นแฮปปี้สบายใจได้โดยภาพรวมๆนะ ย้ำอย่างเดียวคืออย่าไปใช้เงินผิดประเภทเท่านั้นเองนะครับ คุณจะมีความรู้สึกขยันอยากจะทำโน่นทำนี่มากยิ่งขึ้น การงานจะได้รับความสำเร็จดี มีคนให้การสนับสนุน มีคนให้การช่วยเหลือ และดาวศุกร์ที่ไปโคจรตีโกนร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศี เอ่อกลุ่มนั้นต้องบอกว่าดาวศุกร์ตรงนี้ให้ผลดีไม่น้อยนะครับ นะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมพยายามอย่าเป็นคนอมทุกข์ พยายามอย่าไปเอาเรื่องจุกจิกอะไรมาใส่ใจ มองไปในเรื่องที่ทำให้ตัวเองนั้นเบิกบานเข้าไว้เป็นดีที่สุด และสิ่งที่ดีเหนืออื่นใดนั้นก็คือดาวพุธที่มาเป็นตำแหน่งราชาโชค แล้วก็เล็งไปยังลัคนาราศีกุม พุธราชาโชคที่เล็งไปยังลัคนาราศีกุมนั้นทำให้เรามีโชคดี นะครับ จากการติดต่อประสานงานต่างๆรอบด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังกับชาวลัคนาราศีกุมคือ ระวังเรื่องการเข้าสังคมนิดนึง ต้องดูแล้วกันว่าไอ้นี่เข้าไปแล้วยุ่งยากก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องมากครับ แม่งนำมาแต่เรื่องจุกจิกแล้วก็เรื่องทำให้ไม่สบายใจ ก็คงต้องเลือกที่จะเข้าสังคม หรือจะเป็นมิตรกับใครก็ควรจะเลือกให้ถี่ถ้วนสักนิดหนึ่ง วันจันทร์นะครับเป็นวันที่ดีในเรื่องของการเงินวันอังคารจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนะครับให้ระวังปากเสียงจุกจิกกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวหรือกับแฟน นะครับแล้วก็วันอังคารและวันพุธสองวันนี้นะครับใครที่เป็นชาวกุมแล้วมีปัญหาจุกจิกใจเรื่องความรักเช่นคบซ้อนอยู่หรืออะไรอยู่จะต้องระวังนะครับต้องดูให้ดีนะครับในสองวันนี้คือวันอังคารและวันพุธ วันพฤหัสการงานดีมากมีความสำเร็จดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปได้เรื่อยๆมีความสำเร็จดี นะครับถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ดีอยู่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรเป็นมหาจักรนะครับแปลความหมายได้สองอย่างคือมีปากเสียงจุกจิกกับแฟนหรือคนรักหรือมีเรื่องขุ่นเคืองใจอยู่เหมือนกันในสัปดาห์หน้านี้หรืออีกกรณีหนึ่งคือ คนรักอาจจะต้องเดินทงเดินทางเพราะงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ นะแต่ว่าต้องย้ำไว้นิดนึงว่าวงเล็บไว้ว่าชาวกุมใครที่คบซ้อนอยู่หรือมีแฟนซ้อนอยู่สัปดาห์หน้าระวังนะเว้ยบอกก่อน นะเดี๋ยวจะมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นอย่างน้อยมึงก็ไม่สบายใจแหละประการที่หนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นกุมชายหรือกุมหญิงก็ตามส่วนคนที่ยังโสดนะครับสัปดาห์หน้านี้ระวังเข้าไปเล่นกับไฟนะมึงระวังให้ดีจะคบใครดูให้ให้ให้ดีแล้วกัน นะเหมือนกับจะไปเจอคนมีเจ้าของนะชาวกุมดูให้รอบคอบนะครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล